ด้านคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจจัดสัมมนาร่วมทุกภาคส่วนที่สระแก้ว ระดมแนวทางยกระดับบทบาทท้องถิ่น แก้ปัญหาแรงงานชายแดนอย่างยั่งยืน ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นางขวัญเรือนเทียนทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดสระแก้ว และที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นประธานเปิดการสัมมนาบทบาทขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น กับการแก้ไขปัญหาแรงงานในพื้นที่ชายแดน โดยมีหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคเกษตร และภาควิชาการเข้าร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อหารือแนวทางยกระดับการบริหารจัดการแรงงานชายแดน ให้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน การสัมมนามุ่งเน้นสร้างความเข้าใจบทบาทสำคัญขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการแก้ไขปัญหาแรงงาน ทั้งในประเด็นแรงงานต่างด้าว การเคลื่อนย้ายแรงงานและปัญหาสังคมที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้การบริหารจัดการเป็นไปอย่างมีระบบภายในงานนะคะมีการเสวนาร่วมจากหลายหน่วยงานสะท้อนสถานการณ์แรงงานชายแดนอย่างรอบด้าน ได้แก่สำนักงานแรงงานจังหวัดสระแก้ว นำเสนอภารกิจด้านแรงงานชายแดน และทิศทางการพัฒนาทักษะแรงงาน รองรับการเติบโตทางเศรษฐกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมแลกเปลี่ยนบทบาทท้องถิ่นในการดูแลแรงงาน และความร่วมมือกับภาคเอกชน มหาวิทยาลัย เพื่อลดช่องว่างทักษะแรงงานในพื้นที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์สระแก้วเสนอแนวทางพัฒนากำลังคนคุณภาพและบทบาทมหาวิทยาลัย ในฐานะแหล่งผลิตบุคลากรชายแดน สมาคมชาวไร่อ้อยภาคตะวันออกสะท้อนปัญหาขาดแคลนแรงงานภาคเกษตร และการนำเทคโนโลยีมาทดแทนแรงงาน สภาอุตสาหกรรมจังหวัดสระแก้วนำเสนอปัญหาขาดแคลนแรงงานภาคอุตสาหกรรม พร้อมกับแนวทางพัฒนาความร่วมมือเพื่อเพิ่มศักยภาพเศรษฐกิจชายแดนค่ะ